ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการแนะนำนะครับคนหรือว่าสอนรับของฟรีทั้งหมดนะครับที่มีการแจกฟรีล่าสุดนะครับทุกคนจากแคมเปญของวันครบรอบ เจ็ด ปีโซน mobile หรือว่า Anniversary Celebration นะครับ ก็มาดูแล้วกันนะครับว่าสำหรับการแจกฟรีไอเทม Change Deal หรือว่าการลุ้นตำนานฟรีรวมไปถึง Iconic Moment นะครับก็มีวิธีการยังไงกันบ้างในการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่ม ไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่าต้องมีวิธีการอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็เมื่อเราเข้าเกมมานะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วคือมีทางฝั่งของ login bonus ที่มีการแจกฟรีอยู่นะครับทุกคนรวมไปถึง นี่เลยทุกคนเป็นการแจกฟรีไอเทม Change Deal การลุ้นตำนานฟรีนะครับก็คือเป็นฟรานซ์เบเคนบาวเออร์นะครับรวมไปถึงอัลฟองโซเดวีมาคัสแรดฟอร์ดและก็ลูก้าโมดริชนะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีตั้งแต่เริ่มเข้าเกมเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่ารายละเอียดมันมีข้อมูลข่าวสารยังไงกันบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขออนุญาตกดรับของฟรีที่มีการแจกฟรีเมื่อกี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับคนสำหรับ login bonus นะครับ ก็คือนี้ทุกคนสำหรับ Mobile Anniversary Celebration ครบรอบ เจ็ด ปีนะครับก็คือมีการแจกฟรีไอเทม Change Deal ทั้งหมดนะครับ เจ็ดสิบสี่ ครั้งเลยด้วยกันนะครับทุกคนก็คือแบ่งออกเป็น Special Login Bonus ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับทุกคนแล้วก็มีแคมเปญ Objective อีก ห้าสิบสาม ครั้งเลยด้วยกันนะครับ สำหรับ Special Login Bonus ก็คือมีการแจกฟรีจาก Login เมื่อกี้นั่นเองนะทุกคนก็คือแจกฟรีวันละ หนึ่ง ครั้งนะครับรวมทั้งสิ้นก็คือ ยี่สิบเอ็ด วันเลยด้วยกันนะครับ และต่อมาเป็นแคมเปญ Objective ก็คืออันนี้นะทุกคน สำหรับแคมเปญ Objective นะครับก็แบ่งออกเป็นหลายรายการเลยด้วยกันนะครับเริ่มที่เนียโพนอันแรกครับเป็นทางฝั่งของ ก็มีการระบุมาอยู่แล้วนะครับสำหรับการแจกฟรีไอเทม Change Deal ตรงนี้นะครับทุกคนสำหรับอันแรกก็คือเนี่ยทุกคนเป็นทางฝั่งของการแจกฟรี สี่ ไอเทม Change Deal เลยด้วยกันนะครับทุกคนก็คือให้เรานะครับเข้าไปเล่น Challenge Event อันนี้ทุกคนเป็นทัวร์ Event ของ Spanish Club ที่เป็นรูปภาพของ เอฟ ซี Barcelona นะครับวันนี้ก็เมื่อเล่นให้ครบกำหนดนะครับก็รับฟรีทันทีไอเทม Change Deal เพิ่มเติม สี่ อันเลยด้วยกันนะครับทุกคน และต่อมาอันที่สองนะครับก็คือคล้ายๆกันเลยทุกคนก็คือมีการแจกฟรี สี่ อันเช่นกันนะครับคนเพียงแค่เข้าไปเล่น Challenge Event ของอันนี้แล้วทุกคน เป็นอีเวนต์ของ Spanish Club ที่เป็นรูปภาพของ เอฟ ซี Barcelona เช่นกันนะครับก็เมื่อทำครบกำหนดนะครับก็รับฟรีทันทีไอเทม Change Deal เพิ่มเติมอีก สี่ อันเลยด้วยกันนะครับสำหรับ Challenge ที่สองนะครับ ต่อมาเป็น challenge ที่สามทุกคนก็คือให้ยิงประตูให้ได้ในโหมดของ Dream Team ทุกคนก็รับฟรีอีกสี่อันด้วยกันนะครับก็คือเป็น challenge event ของ อันนี้เลยทุกคน ก็เป็นอีเวนท์ที่เป็นรูปรูปภาพของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาเช่นกันนะครับทุกคนก็ เมื่อเล่นครบกำหนดนะครับก็รับฟรีเพิ่มเติมอีกสี่อันเลยด้วยกันนะครับ และแค่นั้นยังไม่พอทุกคนยังมีเพิ่มเติมอีกนะครับทุกคนก็คือนี่เลยทุกคนก็คือเป็นการแจกฟรีเพิ่มเติมอีกสี่อันเลยด้วยกันนะครับเพียงแค่เข้าไปเล่นในโหมดของ Division หรือว่า Ranking ของเรานะครับ อันนี้ก็ตั้งแต่มีการ re-rank มานะครับ ไอ ดี นี้ผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยทุกคนยังอยู่ที่ Division ที่ห้าอยู่นะครับก็คือให้เข้าไปเล่นใน Rank หรือ Division นะครับก็เล่นครบกำหนดนะครับรับฟรีเพิ่มเติมอีกสี่อันเลยด้วยกันนะครับก็ทุกคนอยู่ rank ไหนกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยครับทุกคนแล้วก็ปิดท้ายด้วยอันสุดท้ายครับทุกคน สำหรับอันสุดท้ายนะครับก็คือไม่ต้องไปคิดอะไรมากทุกคนเพียงแค่เราทำตาม challenge ด้านบนให้ครบนะครับมันก็จะนับยอดทั้งหมดให้ในนี้ในนี้นะครับก็รอรับของฟรีเพิ่มเติมได้เลยนะครับทุกคนย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าทำแค่ไอ้สี่ห้า challenge ท่านบนเท่านั้นนะครับสำหรับอันสุดท้ายก็มันจะมีการนับแต้มสะสมแต้มไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีการแจกฟรีให้เรารอรับกันแค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรับของฟรีทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับการแจกฟรีในส่วนของแคมเปญครบรอบเจ็ดปีนะครับก็ขอปิดท้ายด้วยการเปิดฟรีอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดไปการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.